บลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่ บัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 25/14 อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 2.55% ต่อปี ขนาดโครงการ 5,000 ล้านบาท เน้นลงทุนในเงินฝาก ตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เหมาะสมกับเงินลงทุนส่วนที่ต้องการความมั่นคงและความเสี่ยงต่ำ เพื่อโอกาสในการรับผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงิน โดยไม่ต้องไปลงทุนในหุ้น ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท ราคาเสนอขาย 10 บาทต่อหน่วยลงทุน เปิดขายระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายน 2557 บลจ.ฟินันซ่าเสนอขายกองทุนตราสารหนี้ 3 เดือนและ 6 เดือน ชื่อกองทุนเปิดฟินันซ่าตราสารหนี้ Plus Rollover 3 เดือน 4 มีอัตราผลตอบแทนที่ประมาณ 2.7% ต่อปี และกองทุนเปิดฟินันซ่าตราสารหนี้ Plus Rollover 6 เดือน 3 มีอัตราผลตอบแทนโดยประมาณ 2.75% ต่อปี เสนอขายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2557 ซึ่งเป็นกองทุนที่ Rollover มาจากการขายกองทุนก่อนหน้านี้ เป็นกองทุน Specific Fund โดยทั้งสองกองทุนจะพิจารณาลงทุนในตราสารแห่งหนี้ ตราสารทางการเงิน และเงินฝากภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ บลจ.ธนชาตเปิดขายกองตราสารหนี้ 3 ปี โดยนโยบายเริ่มแรกจะลงทุนในหุ้นกู้ภาคเอกชน ทั้งในระหว่างอายุกองทุน และรับซื้อคืนหน่วยลงทุนโดยอัตโนมัติไม่เกินปีละ 2 ครั้ง ซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชอบลงทุนในหุ้นกู้ 3-5 ปี และต้องการรับผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากและอัตราเงินเฟ้อ เสนอขายตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายน 2557 นอกจากนี้ค่ะ บลจ.ธนชาตขอเพิ่มทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก จากกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นอายุประมาณ 6 เดือน ที่ลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ กองทุนเปิดธนชาต Fixed Income 6M65 อายุ 6 เดือน ให้ผลตอบแทนประมาณ 2.6% เริ่มเสนอขายตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายน 2557 ค่ะบมจ. Rich Asia Steel ได้ออกและเสนอขายหุ้นกู้แปลงสภาพจำนวน 8 ใบหุ้นกู้ มูลค่าใบละ 50,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ รวมมูลค่าทั้งสิ้นจำนวน 400,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ คิดเป็นเงิน 10 ล้านบาท อายุ 1 ปี นับจากวันที่ออกหุ้นกู้แปลงสภาพครั้งแรก อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ